สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มาดูชุดพนักงานร้านอาหารร้านกาแฟนะคะ วันนี้ปุณเอาสีม่วงแขนสั้นมาให้ดู เนื้อผ้าเขาจะเป็นสเปนเน็ตเนาะไซส์เขาก็จะมีตั้งแต่ L ถึง 3XL นะคะ สีไม่ตกนะคะ รุ่นนี้สีไม่ตกไม่ย้วยเลย เนื้อผ้าก็ยังสวมใส่สบายระบายอากาศได้ดี สำหรับรุ่นนี้เขาก็จะมี 3 สีนะคะ ม่วงดำและแดง และอย่าลืมนะคะสีของชุดยูนิฟอร์มพนักงาน ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงในการเลือกชุดยูนิฟอร์มพนักงาน เพราะมันเป็นโฉลกขององค์กรหรือของร้านคุณ และสำหรับคลิปนี้นะคะปุณก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับภาพถ่ายจากลูกค้าคุณต๋อมแต้มร้าน My Terrace สุราษฎร์ธานีมากๆเลยนะคะ ที่อุตส่าห์ส่งภาพถ่ายรีวิวสวยๆมาให้ นะคะ สำหรับท่านใดที่อยู่ในตัวเมืองสุราษฎร์ธานีก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน My Terrace กันนะคะสำหรับคลิปนี้ปุณก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ